สวัสดีเด้อพ่อพี่น้องโอ้ยใส่ดีๆนี่ก็น้องนางเอ้ย อู้ใส่จับใส่มือเลยสองคนนี่ มาเอาขิงวัวมาเอาฝุ่นขิงวัว เด็กหน่อยเก็บซอย สบายดีเด้อคุณหลง เอาสบายดีนะแม่
สวัสดี
เจ็ดสบายดี เกิน โดย กราบสบายดีและสวัสดีด้วยพ่อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะกับพ่อพ่อกับสองสลายอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย พ่อพ่อกันวันนี้ก็มาเก็บขี้งัวอยู่คอกขี้งัวเนาะ เด็กน้อยเอามือจับเลยพ่อพี่น้องเอ้ยเดียวก็มาเบิ่งกันว่าเฮาสิเอาขี้งัวไปเฮ็ดหยังพ่อพี่น้องเอ้ยโดย แล้วก็เก็บขี้เหล็กไปพร้อม สิเอาขี้เหล็กไปแกงเนาะ บ่แม่นเอาขี้งัวไปแกงลงเอาขี้เหล็ก หืม
เออ
เอาคือมานั่งเกลือกหักแท้ นั่งเกลือก
หนังสีขีงัว
เน้อนั่งจะกินงัว โอเคเนาะ ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยจับหาจับห้ามเลยนะนั่งเกลือกพร้อมกับมี โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปพบพ่อกันอยู่เฮือนสลาพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เลย ขอบใจนะเด็กๆเดี๋ยวมีเงินจะซื้อขนมฝาก เนาะทางเขาก็สีได้กลับบ้านกับพ่อแม่พี่น้องเลย มาเอาฝุ่นกินวัวแล้วกัน โอเคเดี๋ยวไปพบพ่อกันเยือนพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะหลังจากที่เอาเก็บขี้งัวมาแล้วกัน ทางเฮากะ ซานพรี ช่วยแม่น้องโชคอย่างเลาะหมู่บ้านสายบุญป้าโตบริเลาะดนเลย หมู่บ้านใบหนาดโดยเฉพาะเลยพ่อพี่น้องเลย ขี่ของแท้ก็มีอีก โอ้ยตายเลย ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้อง ป้าเขาเขาเขาน่ะมันบ่ บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ ป้าอยากไปเบิ่งมันนะเขาปะ ไปนะ โอ้ยมาเบิ่งก่อน พาไปเนี่ย โอ้ผู้ใดเด้มาวางกับดักแถวนี้เนาะ โอ้ เจ้าคือบ่เก็บมาแน่ก่อนนะ <laughs> อ่า ป้ามองนะเขาบดมันนะอือ เขา เขาน้องโชคกับน้องโชคกับไปหัดน้องโชคไปหัดจ้างอยู่นะมาตุ๊ก เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ทางหน้ากับเฮือน น้องชง เงินสละ เนาะ นั่นแหละก็เงินสร้างเฮ็ดเฮือนแม่จอยหั่นแหละ นี่ก็อยู่กำแพงเมืองจีน โอ้ พัฒนาหลายเติบแต่ว่าหญ้าหลายๆพ่อแม่ พ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็เอาขี้งัวมาเฮาก็ไปปาไว้ในหน้าเฮือนเฮาก็ยังสิเผาก่อนเนาะ เผาเฮาจังเฮ็ดฝุ่น โอ้ ทาง น้องโศกแอน้อยน้ำฝนเต็มอยู่ในนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวเฮาสิพากันเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเนาะ ก็คือครั้งแรกเด้อพ่อพี่น้องที่สละย่างมาทางนี้เนาะ เพื่อนไม่เท่าอุตมะ เจ้าน้ำฝนกองก่อยน้อย ก็ตะ อ่า สบายดี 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 <laughs> ป้าเจ้า ใช้อยู่เฮือนใช้ไปเก็บมากระทัน อ่าตะมันลายนี่ มันสับปะหลัง
อีได้ไปเก็บมาไป
ฮะ โอ้ บริมาตั้งแต่เรามาอยู่สลับเคยยามมาจ้าเถื่อพ่อพี่น้องเลย นี่ก็คือครั้งแรกยามเบิ่ง น้องโชคก็มาอยู่นี่เนาะ สบายดีน้องโชค สบายดีเด้อไปเท่า เอาไปเห็นยังมันนี่
อ้าวจ้า
ตากแห้งแล้วเอาไปเห็นยัง
ยังคนไม่ทำ
เฮ้เฮ้มันยังนี่เฮิด
มันสำปะหลัง
ไอ้น้อยก็มาเห็ดอยู่นี่เนาะ
เออเต็มอยู่
ฟ้าลายลีมันนี่ เฮาตั้งแต่จะมาอยู่เฮาบ่เคยย่างมาจักเทื่อ
ได้ก็บ่ได้ดอก
โลเท่าไหร่เนี่ย
มีลาย
โลเท่าไหร่เนี่ย
ราคามัน
อืม
นะหน่อยคน
เออเว้าเรื่องนี้นะก็นี่ท่วมพ่อห้อยคือกันเถอะ อย่าเว้าเรื่องนี้ยอม หามอะไรเท่าไรก็บ่พอใจดอก
มาใส่มันมัน
หามอะไรเท่าไรก็บ่พอใจ ภาระหลาย
ขาไทยเอ๊ะขาดุขาไทย
แม่นแล้วเฮ็ดสมาก็ต้องมีค่านั่นค่านี่สารพัด แล้วมันสิเอาไปเฮ็ดหยังมันน่ะเนี่ย อ๋อ มันนี่กินบ่ได้แม่นบ่
กินได้
อืม ว่าแต่บ่ น้องโชคค่ะ เด็กน้อยเนาะหลายๆคนเด็กน้อยมันก็เห็นแล้วแหละเนาะ ซ้ำทีนั่นแหละทั้งลิ้นทั้งเฮ็ดเวียกไปพร้อมเลย กินข้าวเลยบ่
กินแล้ว
ย่างรอลิ้นก็แม่น้องโชคก็ย่างมานี่เลย แต่แม่น้องโชคย่างเมื่อเฮือนแล้ว แห้งขนาดเลยอย่ามองไปเลย อ๋อต่อ หักเลยแล้วก็เห็นมันนี่เนาะ เอาขอไปบังใกล้ๆเลย ชอบยังมองไม่รู้ชอบ ย่านได้หรอก No. ก้นนั่นนี่นี่ค่ะบ่ ก็จับจะย่านแห้งเลยเนาะ เออน้ำโซ่แห้งกระเต็กนั่งใกล้แท้ ครั้งแรกพอไม่ต้องถ้าบางคนปั่นมันเขามาปั่นมันบ่เนี่ย ให้เขาเนี้ยเนี่ย ปั่นมัน จักปั่นมันเนาะ ทิ่มลงไปกับตัดขาดปุ๊บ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 เลยพอไม่ได้ โอ้ผักลีดินนี่ เดินอยู่แล้วปลูกผักปลูกยังปลูกต้นไม้เต็มอยู่ ทางหนุ่มโชคไปค้นมันเลย โอ้ย
อ่าไปบ่ซะ
เออเขามาติดโดนมันทักมาทักทายเนี่ย
<laughs> โอ้ยฮักกะเห่า
มาลินมาลินมาลิน
ตะกี้ข้านอน
เออโอ้ทางโชคไอ้น้อย เออรวยขี้ฝุ่นคอยเฮ็ดแน่ เข้าปากเขาดังเต้งอะดอก
มันบ่เต็มบ่นี่ ลงมาสู้ลงมาผู้ไปคนในกองเหินพัน
เออทางน้องโชคไอ้นะป้ามยังเสียวมาได้บ่น่ะเต็มล้นกระตาเลย
เอาใส่เพียงกระโดด
โอ้ทางนั้นล้นกระตาเลยพ่อพี่น้อง พาพ่อพี่น้องมาเบิ่งบ่เคยมาจากเทื่อเด้ตั้งแต่เรามาอยู่
เออใครก็ไม่บ่ได้ขึ้นไปบ่มีเวลา
นี่ก็เป็นครั้งแรกมื้อแรกเลยมามาเยี่ยมยามละมาเบิ่งเขาน้องโชคคนมัน เพิ่นว่ามื้อหน้าเพิ่นว่าเขาได้ สองพัน เพิ่นว่า แล้วเราเอาข้าวต้มขนมให้กินพร้อม
ไป เออเพิ่นมีแนวกินกับแบ่งให้เพิ่นมากิน
น้อยๆ แล่นมาบอกแม่เพิ่นเด้เพิ่นดีใจ
เออ
<laughs> เด็กน้อยก็นั่นนี่แหละ
นี่ เออ
เฮาตะกี้คือกันนั่นแหละ
เออเธอโซกกันให้ห้าพันเพิ่นน้อยให้สองพัน
แม่นนั่นแหละแต่ว่าเด็กน้อยเด็กน้อยเนาะผู้ใหญ่ให้เงินให้ข้าวต้มขนมดีใจเลย
บ่ได้แม่นเขาสิเฮ็ดอันนั้นนั่นเฮ็ดเอาใจใส่บ่แล้วเขา
อืม บ่หาแบบว่าเด็กน้อยมันก็ต่างมันมาลิ้นแล้วก็มันมีเวียกเห็นนำได้กินข้าวต้มขนมนำหั่นน่ะ
เออกินหันกิน วันนี้ใส่เพิ่นสิบพันนะ
เพิ่นก็มาเต็มอยู่นี่คุมื้อคำบ่ได้เข้าโรงเรียนกะ
เออ
<laughs> มันจะง่ายกว่าเนาะ
โผกไปโผกไป
โอ้ กองก้อยน้อยโพ
ไข่
เพราะนี่มันเป็นหวัดเป็นไอหลายเดี๋ยวนี้มันอากาศมันอันนั้นเย็น กองก้อยเฮ็ดหยังกองก้อย กองก้อย เอา ลุงเทิมได้ตั้งชื่อให้กองก้อยน้อยนี่
เออ
โอ้ยางไว้พูดเลย
สี่มือ
ตากให้แห้งเลยจังจังเอาไปส่งบ่
เออ
อันนั้นก็ได้เอามาเสียบขึ้นใหม่บ่ อันน่ะ
เออ เดี๋ยวขึ้นไป
เออทางน้องโชคเนาะ สื่อโชคกับโชคสมชื่อ โชคช่วย <laughs> เออ สีสูงสำเล่าเลยเด้
ตัวเฮินพันธุ์ตะวันนี่นะ ตัวจะเป็นดี
เอาสู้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 แดดแดดแต่ขนาดมีลมเนาะ เอาสิกลับเลยไหมคะเว้ยอ่ะสบายดีเด้อ สู้สู้เอาสู้ตากแดด โดย โดยน้องพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแล้วพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี